สียงอะไรเงี้ย ว้า
เออ
แบบ makeup ดีมากอ่ะ
อุ้ย
เออ อือหือ
โอ้ยแม่สวยไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ mamamoo นะครับซึ่งปล่อยวันนี้นะครับวันแรก ชื่อเพลงว่าไอ้ย่านะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย แล้วมือสั่นทำไมอ่ะ
เปิดมาก็เลิศเลยนะ
แต่ MV นึกถึง feel Egotistic อะ
เออใช่ใช่ เสียงจ้า อุ้ยสวย
สวยมาก
โอ้อันนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
ชอบเสียง เฮ้ยบูมยอน ซีรีส์ต้องเข้าแล้วปะ ขนาดเนี้ย
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่ MV นะแต่ฟังไปมาแนวเพลงคือนึกคือ Egotistic เลยอะ เสียงจังหวะเสียงอะไรเงี้ย ว้า
เออ แม่มาแล้วปะ เฮ้ยแต่สวยอ่ะ
แต่ MV นี้ฮวีอินแบบ makeup ดีมากอะ
อุ้ย
เออ
อันนี้ก็ inner สุด
อ่ะ
ๆนี่แต่ท่าเต้นสวยนะ
เออ
ดูแบบ
เออ อือหือ
โอ้ยแม่สวยไม่ไหวแล้ว เซ็กซี่สุดคนเนี้ย เขาเรียกออกแนวอะไรนะ
ดูแบบละตินละตินเงี้ยเหรอ หรือไง
เออแรปดี ชอบเสียงนางนะเหมือนแบบ ละมุนมาก
เมนเมนจ้าเป็นเมนฮวีอินนะจ๊ะ โอ้ยคนลุก
เฮ้ย ความคิ้ว แม่ก็คือแม่นะคะเมื่อกี้
ชอบ makeup ฮวีอินไอ้ ที่มีเพชรเออที่มีเพชรปิดหน้า
บล็อกตาใช่ปะ นี่ก็คือนางฟ้า
คนลุกฉากโซลาทุกรอบเลยเนี่ย
เอ๊ะมีน้ำตา
อ่ะ
เมื่อกี้ว้าวกับแม่อยู่นะก้มลงเมื่อกี้
เอออ่า อ่า
คนนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว
โอ้ยฮวีอิน ฮวี MV นี้ฮวีอินสวยจังเลยอ่ะ
คือชอบเสื้อผ้ามากอะเนาะ
อืม
คือแต่ละเซตออกมาดีมากเลยอะ
แล้วเพลงแบบไม่ได้แรงไม่ได้หนักเลยนะแต่ inner อะ inner ที่ส่งมาทำให้ขนลุกแบบ
อุ้ยบูมยอนสวย
อ่า
ธนูก็มาจ้ะ
ไอ้ยา
เราต้องไปดูความหมาย
เออเซตเสือเซตเสือดีอะ
มีจังหวะโจโจเข้ามาอีกแล้ว
แล้ว backup เยอะมาก โอ้ยถ้ามีอินเซนนี้คือแบบ อ่ะ
inner มาจ้า
ขนลุกอ่ะไม่พูดเล่นนะ <laughs> ขนลุกจริง
นี่คืออะไรอ่ะ จะฆ่าจะฟาดอย่างเดียวเลยอ่ะ จบแล้วคือดี
<laughs> อ่ะจบแล้ว
พี่แต่เหมือนเมื่อกี้แบบแค่ไม่กี่ฉากนะแต่ว่าชุด
ใช่มันเป็น
มันดูเต็มเนาะ
เออมันเป็นฉากเพลงเบาๆแล้วก็ฉากไม่ได้มีเยอะนะฉากซ้ำกลับไปกลับมา แต่ inner แบบ ที่เขาส่งมาคือแบบ
แต่ชอบฮาวีอินอ่ะคือแบบบล็อกตาสวยมาก
จริงฮาวีอินอ่ะ
ดูเป็นคนละคนจริงๆนะ
เออฮาวีอินแล้ว ฮาวีอินรู้สึกสวยขึ้นเลยอ่ะ MV น่ะพอความไว้ผมยาวความแต่งหน้าอะไรอ่ะสวยขึ้นทุกฉากเลยอ่ะไม่ได้อวย main นะแต่สวยขึ้นจริง
เหมือน แต่คนหนึ่งที่ไม่เปลี่ยน
ๆเออความ inner ไม่เคยตกไม่ว่าจะเพลงเป็นยังไง
ฮาวาซาจ้ะไม่เคยเปลี่ยนเลย
ใช่ แล้วเพลงเนี้ยตอนแรกที่ดู teaser อ่ะมันดูแบบ มันดูอลังอ่ะถ้าตอนแรกที่คิดนะ
ไม่ไงจากเพลงที่แล้ว
เออเออเออ
ที่ปล่อยมาแบบหนึ่ง
เออใช่ฉากยมทูตอ่ะมันเป็นฉากสุดท้ายที่เราผมที่เรางงอ่ะ
คือฉากนั้นงง จบ
มันคืออะไรวะเออมันก็มาอยู่ในเพลงนี้แต่เพลง
แปลกๆอ๋อมันมาต่อเพลงทางนี้เราต้องไปดูความหมายของมันนะ
ใช่แล้วก็เพลงอ่ะดูเบาอ่ะความรู้สึกเอาตรงๆอ่ะเพลงดูเบาแต่ ที่นางส่งมา
ไม่ ชุดแล้วก็ inner อ่ะ
เออทั้งชุดฉากอะไรที่นางส่งมาแบบ
เออ
แต่เพลงก็คือฟังสบายๆเรื่อยๆอะ แต่มันก็ไม่ได้จะสบายทั้งหมดอ่ะบางทีมันก็มีฉากที่แบบ
ไม่สบายคือตอนนี้จิกมืออยู่ตลอดเวลา
เออตกใจขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ขนลุก
นิ้วเท้านี่แบบจิกอยู่ไง
แต่นี่ขนลุกกับโซลาไม่รู้ทำไมอ่ะรู้สึก inner โซลามันถึงอ่ะที่ส่งมา
ไม่คนลุกกับทุกคนนะ
เออเออ แต่เนี่ยสำหรับเนี่ย คือเป็น main ฮาวีอินแต่ถ้าสัมผัสถึง inner ได้เยอะที่สุดอ่ะสัมผัสได้ถึงโซลา
แล้วมันเกี่ยวกับน้ำตานะ
ก็ไม่รู้แต่ว่าอี makeup ที่เป็นคิ้วอ่ะ ถ้าเป็นเราทำอ่ะน่าจะตลกอยู่
มันคืออะไร เราน่าจะเป็นมนุษย์หินอะไรเงี้ยยุคหิน
เออ
เออแต่ก็สวยก็ดี MV ชอบทุกอย่างเพลงเดี๋ยวจะไปดูเพลงว่าความหมายเป็นยังไง
เออต้องไปดูความหมายอีกแค่ชื่อเพลงก็ไอ้นี่ละอายะ โอเคครับวันนี้เราก็ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย